ราชนะครับ ช่องวิ่งที่สี่ทีมจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุง ช่องวิ่งที่หกทีมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นและช่องวิ่งที่แปดทีมจากโรงเรียนเทศบาลสามวัดสามิตรมงคล สัญญาณเข้าที่ของผู้ปล่อยตัวพร้อมแล้วนะครับ ปล่อยตัวไปแล้วนะครับสี่คูณสี่ร้อยเมตรสิบสี่ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับ หมายหนึ่งนะครับวิ่งตามช่องวิ่งของตัวเองตลอดระยะเวลาทางสี่ร้อยเมตร หนึ่งในสี่ทีมนี้นะครับจะมีทีมหนึ่งนะครับที่พลาดเหรียญนะครับอย่างน่าเสียดายนะครับ และจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเป็นผู้คว้าเหรียญทอง ในการแข่งขันในครั้งนี้ ช่องวิ่งที่วิ่งนำมานะครับได้แก่ทีมจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุง และตามมาด้วยโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ช่องวิ่งในสุดนะครับสีเหลืองๆนะครับทีมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชและช่องวิ่งนอกที่สุดนะครับโรงเรียนเทศบาลสามวัดสามิตรมงคล กำลังจะส่งไม้ต่อให้กับไม้ที่สองของทีมตนเองนะครับ ทีมจากอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุงส่งไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และไม้ที่สองของแต่ละทีมวิ่งไปแล้วนะครับโอ้นำโด่งไปเลยนะครับสำหรับทีมจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุง และตามมาด้วยทีมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ทิ้งห่างกันอยู่ระยะทางประมาณสี่สิบเมตร ไม้ที่สองนะครับ ของอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุงกำลังจะเข้าสู่ทางตรงหนึ่งร้อยเมตรและเตรียมส่งไม้ให้กับไม้ที่สาม วิ่งตามมาติดๆข้างหลังนะครับไม่ยอมแพ้นะครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ไม้ที่สองของพัทลุงนะครับส่งไม้ให้กับไม้ที่สามไปแล้วนะครับและโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช ก็ส่งไม้ต่อไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับตามมาด้วยทีมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น รับไม้ที่สามแล้วนะครับ โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุงยังคงนำอยู่นะครับ ตามมาไกลๆห่างๆนะครับด้วยโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช กำลังจะเข้าสู่ทางตรงหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายเพื่อส่งให้กับไม้สุดท้ายของทีมตนเอง ระยะห่างกันอยู่ประมาณหกสิบเมตรนะครับ จะทันหรือเปล่านะครับเหมือนโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชก็พยายามจะเร่งความเร็วนะครับขึ้นมาจี้ตูดนะครับ และ ส่งไม้ให้กับ ไม้ที่สี่ของตนเองนะครับโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชก็ส่งไม้ เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ระยะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับผม คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุงที่จะคว้าชัยในรายการแข่งขัน วิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรหญิง รุ่นอายุ สิบสี่ ปีในครั้งนี้ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้าสิบเมตรสุดท้ายครับสำหรับอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุง และกำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตามมาด้วยนะครับทีมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช และเหรียญทองแดงนะครับตกเป็นของ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นี่นะครับโรงเรียนทีมจากโรงเรียนเทศบาลสามวัดสหมิตรมงคลถึงแม้ว่าทีมตัวเองนะครับจะไม่ได้รางวัลนะครับ ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแต่ทุกคนก็แสดงสปิริต ของหน้าที่นักกีฬานะครับ พยายามที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยให้จบการแข่งขันนะครับผมต้องขอชื่นชมจากใจจริงเลยนะครับ อีกนิดเดียว เสียงปรบมือนะครับให้กับทีมจากโรงเรียนเทศบาลสามวัดสามิตรมงคล ที่เข้าเส้นชัยในลำดับที่สี่นะครับผม